สวัสดีค่ะ วันนี้จะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติหรือที่เราเรียกกันอย่างคุ้นเคยมายาวนานนะคะว่าพระองค์ทีค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะประสงค์นิกรชาวไทยนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะได้ไปเฝ้ารับเสด็จนะคะพระองค์ทีนะคะซึ่งพระองค์เสด็จกลับจากเยอรมันซึ่งทรงไปศึกษาต่ออยู่ที่นั่นนะคะเพื่อกลับมาเยี่ยมพระองค์ภานะคะที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะซึ่งนะคะเราจะเห็นนะว่าพี่น้องประชาชนนะคะโอ้โหได้ไปรอรับเสด็จนะคะมีการเปล่งเสียงทรงพระเจริญนะแต่ว่าเสียงหนึ่งที่ได้ยินแบบว่าโอ้โหกึกก้องมากเลยนะคะก็คือเสียงเรียกพระองค์ทีพระองค์ทีนะคะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะก็นะเห็นพระองค์ทีมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เลยนะทรงเด็กๆมากเลยนะคะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เห็นพระองค์ท่านพระองค์ท่านไปศึกษาต่อที่เยอรมันนะเพราะฉะนั้นนานๆจะกลับมาสักครั้งหนึ่งนะคะเมื่อมาปรากฏพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะเรียกได้ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เปล่งเสียงเรียกด้วยความคิดถึงนะพระองค์ทีพระองค์ทีนะคะแล้วก็บางเสียงก็จะบอกว่าโอ้โหทรง พระเจริญชันษาทรงเจริญเติบโตมากเลยนะบางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหทรงหล่อทรง smart นะพระองค์เนี่ยโอ้โหพระวรกายพระองค์เนี่ยร่างพระองค์เนี่ยสูงใหญ่นะคะเรียกได้ว่านะคะแหมก็เหมือนเด็กฝรั่งคนนึงนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่พระองค์ทีเนี่ยก็เหมือนกับว่านะอยู่ยุโรปนะอยู่ต่างประเทศมาเนี่ยก็คือทรงชอบเดินล้วงกระเป๋าค่ะนะคะซึ่งนะคะได้รับทราบเรื่องนี้นะคะจากราชองครักษ์นะคะว่านะการที่พระองค์ทีทำไมชอบเดินล้วงกระเป๋าเพราะว่าหนึ่งนะอยู่ต่างประเทศนะอากาศหนาวก็มักจะเดินล้วงกระเป๋าเพื่อให้มือเนี่ยอบอุ่นนะฮะอันที่สองก็คือก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปนะหรือว่าบางคนโตแล้วเนี่ยก็ยังติดที่จะเดินล้วงกระเป๋าอยู่นะคะแต่ว่าทำไมนะคะถึงเมื่อพระองค์ทีมาเดินล้วงกระเป๋าเนี่ยนะคะจึงกลายเป็นประเด็นนะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะว่าการที่พระองค์ทีเนี่ยทำไมนะฮะราชองครักษ์ถึงไม่ให้เดินล้วงกระเป๋าหรือทำไมราชองครักษ์ต้องคอยไปสะกิดเตือนพระองค์ว่าอย่าล้วงกระเป๋านะมีการแชร์คลิปกันนะคะว่าพระพี่เลี้ยงหรือว่าราชองครักษ์เนี่ยบอกว่าอย่าอย่าล้วงกระเป๋าหรือว่าเอามือไปแตะที่พระหัตถ์ไม่ให้พระองค์ทีเนี่ยทรงล้วงกระเป๋านะคะซึ่งนะคะก็ได้รับทราบมาจากในแวดวงนะคะแล้วก็ทางราชองครักษ์ด้วยนะคะบอกว่านอกจากเนื่องจากว่าเป็นการที่พระองค์ทีทรง คุ้นชินกับการเดินล้วงกระเป๋าเวลาอยู่ต่างประเทศนะคะแต่ว่าเมื่อกลับมาประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่านะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นพระราชบิดานะคะก็เหมือนคุณพ่อเนี่ยนะคะก็จะคอยเตือนลูกสอนลูกนะโดยเฉพาะเมื่อเวลาอยู่กับพี่น้องประชาชนอยู่กับประสงค์นิกรนะคะจะต้องวางพระองค์เช่นไรนะคะโดยพระองค์เนี่ยทรงมีคำสอนนะคะว่าเวลาที่พบปะพี่น้องประชาชนนะคะหรือว่าพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะไม่ควรที่จะล้วงกระเป๋าเช่นที่เคยทำนะคะเพราะว่า เราจะต้องให้เกียรติประชาชนนะคะนี่เรียกได้ว่าเป็นรับสั่งเป็นคำสอนของพระราชบิดานะคะที่มีแด่พระองค์ทีนะคะว่าต้องให้เกียรติประชาชนนะคะ ต้องสุภาพและไม่ล้วงกระเป๋าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทางราชองครักษ์หรือว่าพระพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะคอยนะคะเตือนพระองค์ทีนะคะว่าอย่าเผลอพระองค์ในการที่จะเอาพระหัตถ์เนี่ยล้วงกระเป๋ากางเกงนะคะอ่าซึ่งบางครั้งนะเราจะเห็นนะว่า พระองค์ทีเนี่ยทรงเผลอพระองค์นะในการที่จะเกือบเอาพระหัตถ์เนี่ยล้วงกระเป๋านะแต่ว่าทรงนึกขึ้นได้เองนะในการที่จะไม่ล้วงกระเป๋าโดยที่ราชองครักษ์หรือพระพี่เลี้ยงเนี่ยไม่ต้องมาเตือนเลยนะคะอ่านี่เรียกได้ว่าเป็นรับสั่งเป็นคำสอนของพระราชบิดานะคะที่มีต่อพระองค์ทีนะคะในการที่จะให้เกียรติประชาชนนะคะแล้วเราจะเห็นนะคะว่าพระองค์ทีเนี่ยเมื่อเจอพี่น้องประชาชนมารับเสด็จเนี่ยก็จะทรงเดินมาทักทายและโบกพระหัตถ์ให้ค่ะอ่านี่เป็นเรื่องราวที่อยากจะนำมาถ่ายทอดเกี่ยวกับพระองค์ทีของพวกเราค่ะขอบคุณทุกคลิปนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ